อ่ะ
โอเค
คุณคะอันนี้เป็นเราเป็นพรีเซนเตอร์เนาะของบัตรเครดิต
ใช่
ยู โอบี
ยู โอบีค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้ได้มาร่วม co กับ
สนุปปี
สโนป้ปี้
เนาะน่ารักมากจริงๆก็อยากชวนทุกคนมานะคะที่ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินค่ะก็มีอุโมงค์สนุปปี้กับของเพื่อนยาวเป็นร้อยเมตรเลยค่ะเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะใครผ่านไปผ่านมาก็อยากให้แวะมาถ่ายรูปเช็คอินนะคะแฮชแท็กให้ ยู โอ บี เอ็กซ์ พี นัทด้วยค่ะ
อ่าซึ่งเราก็เป็นคนคนแรกที่ได้มาเปิดประเดิม
ซึ่งมีคนไทยหลายคนเลยเมื่อกี้ถ่ายอยู่ด้วยกันงานกลุ่ม
แต่ไม่ใช่เป็นคนไทยคนแรก
ไม่ไม่นั่งคนแรกแต่ว่ามีหลายคนค่ะมาได้ค่ะอย่างเป็นเจ้าแรกๆถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะคะทุกคน
เออ อ่า เป็นยังไงเราชื่นชอบอะไรไงเป็นพิเศษสำหรับตัวสโนปี้ไหมคะ
สนุปปี้น่ารักค่ะเราก็ชื่นชอบกันมาอยู่แล้วเนาะไหนจะบัตรเครดิต ยู โอ บี ที่เรารักอีกก็บอกเลยว่าครบทุกอย่างค่ะมาที่เดียวนะคะทุกคน
เอออ่ะมีมุมให้แบบถ่ายรูปได้เยอะเลยฝากขายนิดนึง
เยอะมากจริงๆก็มีมีหลายแบบสนุปปี้ช้อปปิ้งมีกิจกรรมต่างๆเนาะคนว่าแฟนๆสนุปปี้แฟน ยู โอ บี เนี่ยมาที่นี่มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแน่นอนค่ะมีสแกน คิว อาร์ code ด้วยเป็น e-card เราสามารถมีแบบโอ้ยทุกอย่างครบอะค่ะอยากให้มาลองดูค่ะ
เออแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพน่ารักของเฟิร์นไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเจอกันใน Instagram นะคะทุกคน
เอออ่ะตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะขออีกทีหนึ่ง
ตั้งแต่วันนี้ค่ะถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะคะทุกคน
อ่ะวาเลนไทน์สักนิดนึงก่อนก่อนหน้านี้เป็นไงบ้างคะหวานขนาดไหนหวานเท่าสนุปปี้หรือเปล่า
อ่าวาเลนไทน์ เรียกได้ว่าน่ารักพอๆกันค่ะ
แต่ว่าเออหลายๆคนเขาก็แบบเอ้ยมีความแบบดอกมงดอกไม้คนละสีอะไรอย่างนี้
ก็ต่างคนต่างเตรียมค่ะแล้วก็แบบพอเลิกงานพร้อมกันมีจังหวะก็ไปร้านที่เตรียมไว้เลย
เออ เอออันนี้นัดคิวล่วงหน้าคุยกันล่วงหน้าจองสถานที่
นัดค่ะนัดค่ะต้องนัด
เออนอกจากดอกไม้แล้วเขามีอะไรเซอร์ไพรส์เราพิเศษอีกไหมคะ
ก็มีของขวัญค่ะมีของขวัญทั้งคู่
เออเป็นคู่กัน
ต่างคนต่างให้ค่ะใช่
อ่าเป็นอะไรอันเฉลยเฉลยได้ไหมคะวันนี้
ไม่เฉลยไม่เฉลยเป็นของของน่ารักของที่ต่างคนต่างอยากได้อะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ่า ซึ่งเขาก็ซื้อถูกใจเรา
ถูกใจค่ะถูกใจ
เออแล้วเขาแล้วเราก็ซื้อให้ถูกใจเขาเหมือนกัน
บังคับให้เขาตอบว่าถูกใจ
เออซึ่งเขาก็เซอร์ไพรส์ไหมกับกับวาเลนไทน์ปีนี้
เขาน่าจะพอรู้อยู่แล้วนะเพราะเราก็จะชอบถามกันว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นวาเลนไทน์อีกวันหวานอีกปีหนึ่ง
ใช่ค่อนข้างน่ารักลงตัวค่ะ
เออ
ง่ายๆสบายๆเป็นร้านประจำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า หลายคนตอนนี้คือรอลุ้นว่าทริปที่คุณนายเขาบอกว่าเขาจะพาเราไปเที่ยวเออเป็นที่ไหนแล้วก็เมื่อไหร่
อ๋อ ก็คุยกันไว้ว่าอยากอยากมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันเพราะว่าอย่างแบบช่วงวาระโอกาสสำคัญสำคัญเนาะเราจะแบบไม่ค่อยตรงกันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันไว้ก็พยายามอยู่ค่ะตอนนี้ก็ก็พยายามแบบจัดคิวให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออมันจะเป็นช่วงไหนครับเพราะเราก็ทีชาอย่างหนักหน่วง
ใช่ไหมไหนจะมองประกายแสดของทางช่องวันอีกใช่ไหมก็ไม่รู้ค่ะพยายามพยายามค่ะก็อยากอยากไปเที่ยวด้วยกันให้ได้
เออ เออแล้วเธอจะทันไหมล่ะ เออ แต่เขามีแบบง้องอนไหมเพราะว่าแบบเขาก็เป็นสายแบบไปพักผ่อนตามสถานที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้เขาก็อยากเที่ยวเขาเพิ่งปิดละครค่ะแต่ว่าเราก็อยากเที่ยวจริงๆเราไม่ปิดละครเราก็อยากเที่ยวนะคะ
เออ
ก็พยายามอยู่ค่ะ
เออก็ลองปิดนิดนึงไหมล่ะจะได้มีเวลา
อยากให้ตรงกัน เนอะ
เออไปเที่ยวกันยาวๆแล้วอยากไปไหนพอมีได้เอ่ยถามเราไหมจ๊ะ
ยังไม่ได้คุยกันเป็นชิ้นเป็นอันว่าจะไปไหนแน่นอนเลยอ่ะมันเหมือนช่วงเวลาแล้วก็ไม่รู้ว่าที่ไหนดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นแบบชิลๆสบายๆทั้งคู่ค่ะ
เออ
ถ้ามันจังหวะมันจะไปที่ไหนได้ก็ที่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า อ่าจะต้องลางานนานไหมคะ
ฝั่งนู้นไม่แน่ใจแต่ฝั่งเราน่าจะเพียบค่ะภาระ
เออ หมายหมายถึงงานหรือว่าอะไร
งานค่ะ
หมายถึงงานก็ต้องคุยกับ ยายอีกทีนึงว่าเออจะให้ลาได้เมื่อไหร่
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวรอคุยว่ามันจะได้เมื่อไหร่
เออแต่คิดว่าน่าจะเกิดในช่วงแบบเทศกาลไหมสงกรสงกรานต์หรืออะไรไง
ไม่ไม่
น่าจะหยุดกองกัน
ไม่แน่ใจเลยจริงๆค่ะ
เออ ก็รอลุ้นกันไปว่า
ใช่สงกรานต์เหมือนจะมีงานคู่กันเล็กน้อย
สาดน้ำหรอ
ไม่สายไม่สายไม่สาย
ไม่ได้สาดแบบสาดเออ
ไม่สาย
แสดงว่าสงกรานต์เราก็แบบว่ามีเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบ
ได้ทำงานด้วยกันก็ชื่นใจแล้ว
เอ้ย มันน่ารัก
เออใช่ไหม
เออเอออ่ะอ่ะซีรีส์นิดนึงตอนนี้เออหลายๆคนก็รอคอยกับทั้งสองเรื่องที่ตอนนี้ปล่อยออกมา
อะซีรี ส์ อ่าก็กระแสตอบรับดีค่ะอย่าง Beauty Newbie นี่ก็แบบว่าติดเทรนด์อะไรเงี้ยเราก็ชื่นใจค่ะ
อ่า ได้เปลี่ยนเขาบอกว่าเฟิร์นเป็นคนหนึ่งที่แบบ ได้จับพระเอกตัวท็อปมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โชคดีค่ะได้รับเกียรตินั้น ยินดีมากเลยค่ะก็เก่ง
เออ มันเป็นไงมันต้องท้าทายไหมเพราะแต่ละคนเขาก็จะมีบ้านแฟนคลับของแต่ละคนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ ก็ไปกินของกินฟรีของแฟนๆคลับเขา food support ค่ะ happy มาก
เออ เอออย่างกับวินเองล่าสุดก็คนก็กรี๊ดกร๊าดกันดูเคมีเข้ากันดีดี
ก็น่ารักค่ะจริงๆมันก็สนุกมาโดยตัวบทแล้วเนาะแล้วมีการเวิร์กช็อปกันหลายๆอย่างแล้วพอกระแสตอบรับมันค่อนข้างดีเราสองคนก็คุยกันว่าเออหายเหนื่อยเนาะ happy อะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่เหลือ on air เมื่อไหร่คะทิชาใดๆเออ
ทิชายังไม่เริ่มเปิดกล้องค่ะทองประกายได้ประมาณ ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็เร่งกันอยู่
เออ เออปีนี้ก็น่าจะเป็นอีกปีทองของเรา
ก็คาดว่าผลงานน่าจะออกอย่างน้อยสองเรื่องถึงสามเรื่อง
เออ คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิง
แค่มีคนดูก็ชื่นใจแล้วค่ะ อืมค่อยๆเออใช่เรา
อย่าพูดขนาดนั้นเออ อ่ะก็รอดูผลงาน
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมฝาก ยู บี เอ็กซ์ พี่นัทด้วยนะคะทุกคน
โอเค
ขอบคุณค่ะ